สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็จะมาทำการรีวิว M-SLAZ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันสิบหก ของผมนะครับว่า ผมได้เปลี่ยนอะไรแต่งตรงไหนไปบ้างนะครับ ที่เปลี่ยนไปจากของเดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย ของแต่งที่ผมเปลี่ยนเป็นชิ้นแรกเลยนะครับ ตั้งแต่ได้รถมานะครับ ก็จะเป็นกระจกปลายแฮนด์นะครับ สองข้างเลย นี่ครับ หลังจากนั้นชิ้นที่สองที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเป็นน็อตอุดรูกระจกครับ สาเหตุที่เปลี่ยนก็คือว่ามันสวยงามดีครับ แล้วมันก็เป็นโทนสีทองนะครับ เข้ากับหูกระจกตรงนี้นี่เองนะครับ แล้วเวลาเราเบื่อกระจกแต่งแล้วเราก็สามารถเอากระจกเดิมโรงงานนะครับ มาติดได้เหมือนเดิม ต่อมานะครับ หลังจากเปลี่ยนกระจกปลายแฮนด์เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้มาทำการเปลี่ยนเป็นตูดสั้นนะครับ เพราะว่ามันจะดูสวยกว่าตูดเดิม สำหรับตูดเดิมอ่ะ มันก็จะดูแบบยาวๆออกมาหน่อย แล้วมันก็จะมาเกือบๆถึงล้อตรงนี้พอดีนะครับ แบบว่ามองด้านข้างแล้วแบบมันดูเหมือนกับมันไม่ค่อยสปอร์ต หรือว่ามันไม่ค่อยเท่นั่นแหละเนาะ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นท้ายสั้นนะครับ ก็ซื้อมาแล้วก็มาเปลี่ยนเองนะครับ หลังจากนั้นก็มาเปลี่ยนไฟเลี้ยวท้ายนะครับ ปกติถ้าใครจะใช้ไฟเลี้ยวท้ายของเดิมโรงงาน ก็สามารถติดได้นะครับ แต่ว่าผมเห็นว่าของเดิมโรงงานอ่ะ มันใหญ่เกินไปเนาะ มันดูแบบรูปร่างไม่เรียวเท่าไหร่ ผมก็เลยเปลี่ยนนะครับ มันก็จะดูสวยงามขึ้นมานะครับ และหลังจากเปลี่ยนท้ายสั้นเสร็จนะครับ ผมก็ได้มาติดกันดีดนะครับ เพราะว่าเมื่อเราถอดท้ายเดิมออกแล้วอ่ะ เราไม่ติดกันดีดเลยอ่ะ เวลาเราขี่รถเวลาหน้าฝนหรือว่าขี่ลุยขี้โคลนอย่างเงี้ย มันจะมีเศษขี้เลนนะครับ ขึ้นไปโดนหลังเราหรือว่าหัวเรานะครับ หลังจากที่ผมติดกันดีดแล้วอ่ะ มันก็โอเคมากขึ้นนะ แต่ถามว่ามันป้องกันโคลนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม มันได้ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันก็จะดีดขึ้นมาถึงบริเวณแถวๆเนี้ย แต่มันก็ไม่ถึงหัวเราไม่ถึงหลังเราเนาะ ดูโดยรวมแล้วเวลาเราขี่รถหรือว่ามีคนขี่รถตามเราอ่ะ มันก็ดูเป็นอะไรตกแต่งที่เท่ดีนะครับ แล้วมันก็ใช้งานได้จริงนะครับ ชิ้นต่อมานะครับสำหรับอะไหล่ตกแต่งชิ้นนี้ไม่ได้ตั้งใจเปลี่ยนนะครับแต่ว่าที่เปลี่ยนก็คือว่าของเดิมมันเสียหายนะครับก็คือคอท่อเลสนั่นเองนะครับก็คือของเดิมอ่ะมันจะขาดที่คอตรงนี้เลยนะครับชิ้นนี้จำเป็นอย่างมากที่ต้องเปลี่ยนครับ ก็เลยหาซื้อเป็นคอท่อเลสนะครับกันขี้สนิมแล้วก็สวยงามเพราะว่าเป็นของแต่งได้ด้วยนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับก็คือเปลี่ยนมาได้หลายเดือนแล้วครับ ชิ้นต่อมานะครับก็คือ จุ๊บสีทองนะครับอันนี้ก็หาซื้อตามร้านยี่สิบครับใส่จุ๊บสีทองทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับก็ดูสวยงามดีครับ นี่ครับด้านหลังด้วย แต่ปัจจุบันนี้จะไม่ได้เป็นสีทองแล้วนะครับเริ่มจะดำแล้วนะครับ สโลแกนก็คือไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ก็คือลอกด้วยนะครับ สำหรับอะไหล่แต่งรถผมก็ใส่เพียงเท่านี้นะครับก็คือดูโดยรวมก็เหมือนกับว่าขี่รถเดิมๆนะครับก็คือไม่ได้แต่งอะไรมากมายเนาะเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้แล้วกันผมแต่งแบบบ้านๆสไตล์ประหยัดงบไม่แพงมากนะครับ หนึ่งครับกระจกปลายแฮนด์ นี่เป็นไงครับ ใส่แล้วก็ดูสวยดูหล่อนะครับสองครับที่อุดรูกระจกสีทอง สามครับท้ายสั้นครับ นี่ครับ ท้ายสั้น สี่ครับ ไฟเลี้ยวหลังครับ เป็นไฟเลี้ยวแต่ง ห้าครับ เป็นกันดีดครับ ของ Power Shark ของ Shark Power หกครับเป็นคอท่อเลสนะครับ และเจ็ดครับ เป็น ฝาจุ๊บน็อตสีทองครับหน้าหลัง นี่ครับ ส่วนสติกเกอร์ อันนี้ไม่นับนะครับผมไม่นับว่าเป็นของแต่ง โดยรวมก็ ใส่อุปกรณ์ตกแต่งน้อยครับก็คือว่าเน้นขี่เดิมๆครับเพราะว่าใช้งานทุกวันนะครับแต่ว่าส่วนเครื่องก็เดิมๆไม่ได้แต่งอะไรภายในครับเดิมๆจากโรงงานเลย เน้นขี่เท่ครับ ก่อนจบคลิปเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนะครับ นี่ครับเสียงเครื่องเดิมๆ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของรถรุ่นนี้ผมชอบไฟหน้านะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะใช้กาลเวลาผ่านไปกี่ปีอะโคมไฟหน้าก็ไม่เหลืองนะครับ หกปีโคมไฟหน้าไม่มีเหลืองเลยนะครับ โอเคครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกด Subscribe แล้วก็กดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม วันนี้ขอบคุณมากครับ